สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ เที่ยวบ้านน้องๆ EP ที่ 83 มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าจะมีบ้านใครบ้าง วันนี้เราจะมาเล่นเกมจับผิดกันด้วยนะคะทุกคน โอเค เราไปคนแรกกันเลยนะคะ ชื่อน้องยูจังค่ะ นี่น้องยูจังบอกว่า บ้านอยู่ตรงโรงพยาบาลนะคะ ชื่อยูจังอายุ 8 ขวบค่ะ อยู่ป.2 อุ๊ย น่ารักมากเลยนะคะป.2 สร้างได้ขนาดนี้ถือว่าสุดๆไปเลย พี่ปอจะบอกว่าโครงสร้างของน้องเขาดีมากนะ ขนาดแค่ป.2 คือจินตนาการน้องเขาแบบว่าดีอะ คือบ้านอะดูดิเห็นปะ มันมีแบบว่าสเต็ป มันมีแบบ เฮ้ย คิดได้นี่คือเก่งเลยนะ ดูดิเห็นปะ โครงสร้างแบบนี้ เห็นไหม มันก็ค่อนข้างจะทำยากนะสำหรับมือใหม่พี่ปอว่านะ แล้วน้องเขาทำได้ดีมาก เก่งมากเลยค่ะ ยูจังหรือเปล่า <laughs> น่าจะยูจังแหละ โอเค เดี๋ยวเราไปบ้านหลังต่อไปกันดีกว่านะคะ น่ารักมากเลยค่ะ มาหลังต่อไป โห ออกแนวแบบว่าต่างชาติมากเลยนะบ้านหลังนี้ แต่ถ้าเกิดว่าทำเองก็โอ้โหสุดยอดมากนะ สุดยอด <laughs> ของใครเนี่ย หนูชื่อไอรินนะคะ พี่ปอไป น้องไม่ได้บอกว่าสร้างเองหรือว่าอะไรนะ ก็ถ้าเกิดว่าน้องสร้างเองก็คือสวยมาก แต่ถ้าเกิดว่าน้องแนะนำมาก็คือขอบคุณมากเลยนะ อ่ะ หลังนี้คือแบบโอ้โห ฝีมือนี่คือแบบว่าขั้นเทพจริงๆนะ ขั้นเทพมากคือแบบโอ้โห คือแปลนบ้างจริงเลยอ่ะ บ้านแบบสวยมากอ่ะ ดูดิ ทุกอย่างคือเป๊ะเวอร์อ่ะ เห็นปะ เห็นปะ เป๊ะเวอร์ทุกมุมอ่ะ อันนี้คือแบบว่าบ้านหลังใหญ่ก็คือไปไม่ทั่วถึง ถ้าใครอยากจะเข้ามาดูบ้านหลังนี้ ID ก็อยู่ข้างหน้านะจ๊ะ เข้าไปดูกันได้นะ สวยมากๆ สวยตั้งแต่โครงสร้างแล้วก็การตกแต่งคือแบบโอ้โห มืออาชีพสุดๆเลยหลังเนี้ย เก่งมากอะทุกคน ใช่ไหม คือตอนนี้คือพี่ปอแบบว่าไม่สามารถที่จะรู้ได้นะว่าสร้างเองหรือว่าส่งของคนอื่นมาหรืออะไร คือเพราะว่าตอนนี้น้องๆอ่ะสร้างเก่งกันมากๆ คือแบบสุดยอดกันทุกหลัง บางคนนี่คือถึงขั้นกับโอ้โห ถึงขั้นแบบว่าเทียบเท่าแบบว่าต่างชาติได้เลยนะ บางคนนะ ใช่ อ่ะ นี่เราก็มาดู คือบ้านมันหลังใหญ่หลังโตแล้วแบบซิกแซกแซกซิกมากอ่ะ โอ้โห กว่าจะสร้างได้นี่พี่ปอว่าต้องใช้เวลามากๆมากๆเลยอะ เพราะถ้าพี่ปอสร้างเองนี่ก็ขอร้องหลายวันอยู่นะ ถ้าหลังแบบนี้คือหลายวันมากอะ ใช่ อ่ะ เห็นไหม หลังใหญ่หลังโต ใครจะเอาไอเดียไปลองสร้างดูก็ได้นะทุกคน เพราะว่ามันคือแบบว่าบ้านสวยอะ เห็นไหมแบบเนี้ย เราก็จะต้องแบบว่าสร้างให้ได้แบบนี้นะทุกคน มันคือแรงบันดาลใจกดดันเข้าไปอีก <laughs> กดดันเข้าไปอีก โอ้โห มีตัวผู้ด้วยจ้าทุกคน นี่ น่ารักแบลแบลแบลสวยงาม โอ้ย คิดได้เนาะ จบยังเนี่ย วนไปวนมาคืองงไปหมดแล้ว ใครจะลองมาก็ลองมาได้นะจ๊ะ เอ้ย น่ารักน่ารัก ไปดูหลังต่อไปกันดีกว่า โอ้โห พี่ปอจะบอกว่าสุดยอดมาก สวยมาก ประทับใจมาก ชอบมาก ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรนะจ๊ะ นี่ เห็นไหม อันนี้ของใครเนี่ย น้องน้ำเพชร โอ้ น้ำเพชร จะบอกว่าน้ำเพชรสวยมากลูกสวยแบบ คือประทับใจมาก อยากจะจ้างมาตกแต่งที่บ้านเลยอะ สวยจริงๆทุกคนดูดิ เข้าไปแล้วคือแบบ โอ้โห น้องบอกน้องตั้งใจสร้างมากๆ พี่ปอเข้าใจค่ะ ดูดิ เหมือนแบบเจ้าหญิงแบ๊วๆอะทุกคน มันละมุนละไมไปหมดเลยอะอุ๊ยชอบผ้าม่านมากๆ พี่ปอยังไม่มีโอกาสได้ลองทำผ้าม่านแบบจริงจังแบบนี้มากเลยนะ ยังไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยอะโห สวยมากเลยอะทุกคน สวยมากอะ ทำไมไม่สร้างบ้านล่ะคะ สร้างสวยขนาดเนี้ย จริง สร้างเก่งขนาดนี้สร้างบ้านได้แล้วนะ หลังเล็กๆก็ได้แต่ตกแต่งแบบสุดยอด อันนี้ร้องเพลงร้องเพลง <laughs> พอเปิดอันนี้ปุ๊บ โอ้โห ร้องเพลงทั้งคลิปเลยจ้า <laughs> เสียงดนตรีมาเลยอะโห ไม่รู้จะพูดว่าอะไรอะ10 10 10ไปเลย คือแบบสวยมากอะทุกคนเข้ามาดูเข้ามาดูเข้ามาชมแล้วทุกคนจะแบบโหยพี่ปอโคตรสวยเลยจริงๆ ไม่มีคำไหนว่าไม่สวยอะสวยทุกมุม อันนี้คือสร้างหรือเปล่า น้องไม่ได้สร้าง อันเดียวก็คุ้มเวอร์แล้วอะทุกคน มาหลังต่อไป จะบอกว่าหลังนี้ก็น่ารักนะจ๊ะนี่ หนูชื่อไมค์อายุ 15 ค่ะ เพิ่งเริ่มเป็นมือใหม่หัดสร้างนะคะ บ้านโมเดิร์น คือน้องพิมพ์รายละเอียดมาเยอะเยอะมากๆ พี่ปอก็อ่านแล้วรู้สึกว่า โอ้โห น้องมีความตั้งใจมาก 15 สร้างเก่งมากทุกคน คือแบบว่า โอ้โห เข้ามาแล้วแบบน้องตั้งใจสร้างมากๆ คืออันนี้ไม่รู้ว่าหลังที่เท่าไหร่ของน้องนะ แต่พี่ปออยากเห็นหลังต่อๆไปนะ พี่ปอว่า โอ้โห สร้างได้ขนาดนี้คือแบบเก่งอะทุกคน เราต้องฝึกไปเรื่อยๆนะ อนาคตอาจจะมาเป็นนักพัฒนาเกมหรือเปล่า อาจจะเป็นนัก เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำเกมอะไรอย่างงี้ ไม่ก็ตกแต่งบ้านอะไรอย่างนั้น ไปเรื่อย โอ้โห แบบ เอ้ย เก่งอะ คืออยากให้ทุกคนลองทำดู ถ้าใครมาเล่นเกมนี้นะ พี่ปอแนะนำเลยว่าสร้างบ้านสร้างอะไรก็ได้ ร้านค้า คือเกมนี้มันทำได้หมดทุกอย่างอะทุกคน ที่มันยังไม่เอา มันยังไม่ตก เพราะว่าเรายังเล่นได้เรื่อยๆ พี่ปอกะว่าจะเล่นเกมนี้ไปอีกสัก 10 ปี <laughs> ไม่รู้นะ10 ปีจนคนบางคนแบบว่าโตไปแล้วก็ได้ นี่ คือน่ารักมากเลยอะทุกคน สวยใส สวยอะ อะไรใสพี่ปอไม่รู้เหมือนกันกระจกมั้ง <laughs> เอ้ยดีมากอะคือคลิปนี้มีแต่ของแบบสวยงามอยากให้ทุกคนไปต่ออีกนะ อย่าเพิ่งปิดคลิปนะ คือแบบแต่ละหลังนี้คือแบบอลังการมากดูดิ สร้างได้ขนาดนี้คือแบบโอ้โห ไม่รู้จะติตรงไหนเลยอะ10 10 10สำหรับใครที่ยังสร้างไม่เป็นแล้วแบบเฮ้ยเห็นบ้านหลังนี้สวยก็ลองเอามาให้พี่ปอดูก็ได้นะ เพราะบางคนสร้างไม่เป็นแต่พี่ปอหนูอยากออกช่องพี่ปอจังเลย โอ้โหคำนี้บ่อยมากๆ อยากออกช่อง อาจารย์สร้างไม่เป็นแต่อยากออกช่อง วงเล็บด้วยว่า แนะนำบ้านอะไรแบบนี้จะได้รู้นะจ๊ะทุกคนใช่ อันนี้ก็จะเป็นของน้องอะไรเป็นบ้าน อ๋อ น้องไข่มุก ชื่อไข่มุกเยอะมากทุกคน ใช่ ชื่อไข่มุกเยอะมากแล้วคือน้องทำสวยมาก พี่ปออยากรู้ว่าทำไมต้องสร้างตรงเนี้ย คือมันไกลผู้ไกลคนมากเลยอะทุกคน แต่คือน้องทำน่ารักนะ โครงสร้างดีมากๆทุกอย่างดีหมด อยากให้ตกแต่งเพิ่มอีกนิดนึงนะ ส่วนข้างในอ่ะ คือแบบทำให้มันมุ้งมิ้งนะ มันจะสวยมาก และเอาไปวางไว้ตรงอื่น ใช่ ตรงอื่นคือแบบที่เยอะมากอะทุกคน ที่มันสวยมาก ข้างบ้านผู้หญิงก็ได้ทุกคนจะมีล็อกล็อกหนึ่งอะ อันนั้นนะเอาไว้สร้างร้านกาแฟคือสวยมากอะ ลองดูนะจริงๆ อ่ะ เรามาดูอันนี้นะจ๊ะทุกคน พี่ปอจะบอกว่า หลังนี้น้องไม่ได้บอกว่าสร้างเองหรือเปล่า แต่ไปดูบ้านหลังนี้หนูหน่อยอ่ะ คือพี่ปอจะบอกว่าหลังนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ หลังนี้เป็นช่องของต่างชาตินะ พี่ปอเห็นชื่อเขาพี่ปอก็ ใช่เลยจ้า เพราะว่าช่องนี้เขาจะสร้างบ้านเก่งมากสวยมาก คือเขาจะเป็นช่องต่างชาตินะ ใช่ เพราะฉะนั้นต้องบอกพี่ปอด้วยนะว่าเป็นช่องของใครอะไรอย่างนี้ อันนี้จริงๆแล้วว่าพี่ปอไม่อยากเอาช่องอื่นมาลงนะ เพราะว่าพี่ปอก็เกรงใจเขานะ เพราะว่าเอ้ย เขาเป็นช่องเหมือนกัน แล้วก็ทำคลิปเหมือนกันใช่ไหม แต่อันนี้พี่ปออยากจะบอกว่าเขาทำสวยจริงๆก็เลยเอามาลง เพราะว่าจะได้เป็นไอเดียสำหรับใครหลายๆคนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ อยากจะทำบ้านให้มันสวยอะ่ะ ดูไอเดียไปก็แล้วกันนะ แต่จะบอกว่าอันเนี้ยเป็นของช่อง 7 to 6 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ จำไม่ได้แล้วแต่ประมาณเนี้ย เยอะมากเลยอะคลิปนี้ ใช่ ทำสวยมากๆเลยอะช่องเนี้ย เอาอีกแล้วอีกแล้ว <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรคือมันแบบ อยากให้เห็นนะไงว่า มันมีช่องที่เขาทำบ้านสวยอะคือหลายช่องมากๆใน YouTube อะคือตีหัวได้เลยว่า มีหลายช่องที่ทำแบบอลังการแบบเนี้ย พี่ปอก็อยากทำแบบนี้เหมือนกันทุกคน อนาคตพี่ปอต้องทำแบบนี้ให้ได้ให้สวยแบบเป๊ะปังมากคือจะบอกว่าวันนี้เป็นวันอะไรมีแต่บ้านสวยๆแต่พี่ปอก็ไม่รู้นะ ว่าบ้านสวยๆเนี้ยสร้างกันเองบ้างหรือเปล่า อย่างน้อยน้องเขาก็ส่ง ID มา แล้วก็เข้าไปดู หลังนี้รู้สึกว่าจะเคยเข้ามาดูแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เป็นบ้านใน playlist หรือเปล่า ใช่ไหม ไม่แน่ใจนะ ถ้าน้องสร้างเองกัน ถ้าวันนี้มีใครสร้างเองและสวยแล้วพี่ปอบอกว่าไม่ได้สร้างเองก็ขออภัยด้วยนะ คือตอนนี้ไม่รู้อะ คือแบบ ไม่รู้เลยว่าหลังไหนสร้างกันเองหลังไหนคือแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่จะบอกว่าสวยมาก เนี่ยเห็นป่ะ สวยมากๆเลยอะทำทุกอย่างคือแบบเป๊ะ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 ไปหมดเลยอะอยากให้ลองสร้างกันเองดูนะทุกคนเราจะได้มีความภาคภูมิใจนะว่า เฮ้ย เราลองแกะค่อยๆทำพี่ปออยากจะบอกว่าสร้างหลังแรกพี่ปอทำนะโอ้โห บ้านอะไรไม่รู้อะทุกคน บ้านก็ตอบด้วยซ้ำพอทำไปทำมารู้สึกว่าเฮ้ยสนุกอะแล้วก็เห็นของคนอื่นใช่ป่ะเราก็จะแบบว่าเฮ้ยเขาสร้างได้เราต้องสร้างได้บ้าง มันสวยมากอะไรเงี้ยแล้วพี่ปอยก็ อยากจะเก็บไว้ในความทรงจำตอนนี้เขาให้ save ได้ทั้งหมดประมาณ100 save เราก็จะได้ทำบ้านของตัวเอง100หลังนะจ๊ะทุกคนตอนนี้พี่ปอก็เกือบถึง100 save แล้วแหละทำไปเรื่อย มาดูรถบ้านกันดีกว่าจะบอกว่าสวยมากทุกคนสวยมาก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 ก็ไก่ล้านตัว น้องวินนี่นะคะชื่อวินนะคะพี่ปอเป็นรถบ้านนะคะส่งมา3รอบแล้วพี่ปอไปโอเคเข้าไปดูกันเลย ดูดิ มันสวยอะ ตอนแรกหาทางเข้าทางไหน เห็นไหม จะบอกว่าคลิปนี้เป็นอะไรที่สวยมากๆเลยทุกคนรวมตัวกันมาสวยถึง จะแบบ <coughs> นิดนึง <laughs> ไม่พูดแต่สวยสวยทุกหลังเลยลองเข้ามาดูนะใครอยากจะเข้าก็ ID ก็อยู่ในตามคลิปต่างๆนั่นแหละข้างหน้าคลิปเนี่ย ก็ลองเข้าไปดูกันนะจ๊ะ เฮ้ย มาสร้างตรงนี้คือรถ <laughs> เขาไปไม่ได้ทุกคนใช่พี่ปอต้องถอยรถก่อนแป๊บนึงนะขออนุญาตถอยรถหน่อยคุณลุงคะขอถอยรถหน่อยค่ะนี่แล้วก็มาเฮ้ยมันสวยจริงๆทุกคน มันสมควรที่จะเป็นรถบ้านเราจะเอาไปเที่ยวแบบ ภูเขาเหล่ากาหรือทะเลอะไรเงี้ยไปได้เลยอ่ะทุกคนโอ้ยน่ารัก ชอบมากสวยมากดูดิ โอ้โหไร้ที่ติ ไร้ที่ติจริงๆวันนี้จะบอกให้ เฮ้ย มีความสุขมากได้เห็นของสวยๆงามๆนะคะทุกคน ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปต่อกันที่ EP ที่84นะจ๊ะทุกคนไปเรื่อยๆจ้ะ ชอบอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวกลับมาสร้างบ้านดีกว่า นะไปแล้วจ้ะ